โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ที่ร้านแต่เพื่อนไฟอยู่
เอ้เดี๋ยวหิวแล้วเดี๋ยวลุงกินข้าวอ่ะ
งั้นตัวกลับไปกินข้าวก่อน ไปตรงไหนพี่มิ
นี่นี่แลนนี้เลย
ต้องช่วย
กินก่อน หนูกินมาม่า
ประชาชนแก๊งเล่นไม่ได้ดิ
เพื่อนพูดว่าอะไรวะ
ไปไปเลยไปเลย
ยูไปไหนแล้วยู เธอไปรับยูก่อน
รับที่ไหน
ไปค่ะอยู่ไหนอยู่นะ
นั่นไงนั่นไงที่มาร์คตรงนั้นวะ ไม่ใช่หรอ
อยู่นะมีรถเปล่า
เอ้ยตรงนู้นมีกี่คนอ่ะโดนปะ
เฮ้ยคนขับรถเฟย์เขาขับรถเป็นมาก
อ๋อเขาหมดแล้วเหรอ
เขาไปชนเขาหมดเลยเนี่ย
เอ้าหลุมนี้หลุมเดียวกันที่เขาจะไป
เราไม่
มาไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นของประชาชนไม่ใช่เหรอ มันคือของประชาชน
โห
เออนั่นเพื่อนเธอบ้านนี่
หมดละ พวกเขาหมดเลย
ถ้าเธอมากับเขามันเล่นด้วยกันได้เหรอ
ตีเล่นเฉย
หายพวก
พวกเธอเล่นไม่ได้พวกเขาเล่นได้
พี่ไฮสี่สี่เสีย
ตอนนี้คือหลุมประชาชน
มันเป็นหลุมประชาชน
เอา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 ไหมสี่สี่เสียรูปเอาไหม
สี่สี่เสียรูปเลย
เอาไหมเอ้ยสามสามเสียรูปเอาไหมมีสาม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไหมมีสาม
สี่ดีกว่า
สามสามเสียรูปมามา มาพี่ไอมาพี่ไอมาพี่ไอมา
เสียรูปนะไม่แม่นี่นะ
ปิ่น
โอเค
ถูกไหม
ก็แต่แก๊งเธอมันทำอะไรตอนนี้กัน
ของพี่ปิ่นเนี่ยน่ะเหรอธุระที่ทำให้ปิ่นต้องออกมาจากงัดร้านแล้วมาที่เนี่ย เนี่ยเหรอธุระของปิ่น ธุระของปิ่นอะ
คนนี้คือใครคะ
คนนี้คือธุระของปิ่น
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฟอร์ดครับชื่อฟอร์ด
ชื่อฟอร์ด
ฟอร์ดแก๊งไหน
แก๊งอะไรคะ
ไม่มีแกงครับ
ไม่มีแก๊งด้วยพี่ปิ่นเขาไม่น่ามีตังค์หรอกนะ เขาไม่มีแก๊ง
เขาจะดูแลเพื่อนเราได้เหรอ
มีตังค์ในบัญชีเท่าไหร่คะ
ร้อยล้านครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคุยกันมันก็ไม่เสียหายหรอก
หนูว่าคนนี้เหมาะมาก
ฝากได้ฝากได้ฝากอนาคตฝากอะไรได้
หนูว่าคนนี้น่าจะ
ร้อยล้านจริงไหมคะเบอร์โทรหนูเบอร์สามเก้าสามห้าแปดสามขอดูหน่อยค่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
หนูว่าคนนี้คบได้ค่ะพี่ปิ่นเอาเลยค่ะ
สามเก้าสามห้าแปดสาม
พี่คะหนูฝากพี่สาวหนูด้วยนะคะ
แต่งงานเลยไหมคะพี่แต่งงานเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาอาจโกหกก็ได้ ใครๆก็พูดเล่าว่ามีเงินร้อยล้าน
แต่งงานแต่งงาน
ป๋ามาช่วยหน่อยวะ
เรื่องใครช่วยคะ
พ่อแล้วพ่อพี่คือใครคะ
พี่ต้องรับผิดชอบพี่สาวหนูค่ะ
พ่อพี่ชื่ออะไรคะ
พ่อพี่เป็นใครคะ
นี่ไงพ่อเขา ฮะนึกว่าพี่
คุณพ่อคะ
พ่อแต่หน้าตาเหมือนกันมาก
เหมือนกันจริง
หน้าเหมือนมากเลย
นึกว่าพี่ชาย
เออหน้าเหมือนพ่อจริงด้วย
มันฝาแฝดอ่ะ
เป็นเพื่อนหนูยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพิ่งเจอกันช่วย
อันนี้ใครคะคนนี้
มัน
เป็นพ่อเขาเองครับคนนี้
พ่อชื่ออะไรคะ
ใช่
พ่อก็หวานใจอยู่
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวานใจพี่อยู่ เป็นพ่อ
หลายอย่าง
เป็นพ่อ
อะไรวะจะงงอ่ะ
ร้องไห้วะเจอเมื่อกี้
งงหมดแล้ว
มันหลายอย่าง
ไม่ได้กูไม่โอเคที่สุด
ลูกสะใภ้คือพี่วิน
กูไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้กูไม่โอเคสุดๆ
หรือบ้านมีน้อยไปไหน
พี่ยูคะ หนูคิดว่าเดี๋ยวนี้ความสัมพันธ์มันก็
ไม่
มันต้องเปิดใจนะคะ พี่ยูขนาดพี่ยูยังมีลูกเป็นสิบคนเลยค่ะเอ้ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ หนูว่า
เอาบอกว่ามาส่ง
พี่ปิ่นคะแม่เขาไม่ชอบค่ะ พี่เลิกกับเขาเถอะ แม่เขาไม่ชอบค่ะ พี่
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม่ไกลฉันยินดีจะฟ้าไป
เป็นปิ่นเป็นเมียพี่ยูอ่ะ
ปิ่นเป็นเมียแม่เขาน่ะ
ฮะเครียดอ่ะเกียวคือ
แล้วแม่เขาก็เป็นเป็นเมียของพ่อเขาน่ะ
ไม่ฟอร์ดไม่ใช่ลูกยูแต่ฮะแต่ฟอร์ดลูกไฮ
อ๋อแต่แต่สุดท้ายพี่ยูก็คู่กับพี่ไฮไม่ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าปิ่นเป็นเมีย
เรื่องราวใหม่ๆ
แต่ว่าปิ่นเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายพี่ไฮเขาไม่มีลูกปิ่นก็ต้องเรียกยูนะว่าเป็นลูกไฮไม่ใช่ลูกหนู
ก็ต้อง
ไม่ใช่ลูกหนู
นั้นพี่ไฮต้องหาแม่อีกคนนึงค่ะ ถ้าไม่ใช่ลูกพี่ยู
ฮะ
ลูกช่วยด้วย
อ้าวก็ไม่ใช่ลูกพี่ยูแปลว่าก็ต้องมีแม่คน
คนไหนเป็นลูกมึง
อื่น
ไม่ใช่คนเนี้ยไฮแล้วเนี่ยไฮอุ้มลูกตัวเองอยู่แต่ไม่ใช่ลูกหนู
เองเป็นลูกใคร
พี่ยูเอารับเขาเป็นลูกเถอะ
ปิ่นก็เมียพี่ แต่เมื่อกี้ลูกลูกไฮกระทืบพี่ บอกว่าเอาให้หมด
โห
เรื่องนี้กูจะฟ้องพ่อมึง ให้พ่อมึงเคลียร์กับมึง
จุนลุงพี่ยูมีลูกเป็นสิบแล้ว
ไม่จริง
ไม่รู้แม่งคลอดหรือแม่งขี้
ยังยังเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ มีเพิ่มอีกหนึ่งคนหนูว่าลุงเฉินคงไม่ว่าอะไรหรอก
พี่มินมินพี่มินมิน
เจ้าฟอร์ด
พี่ปวดหัว
พี่มินมิน
แล้วแล้วน้องเขาชื่ออะไรอ่ะยู
ชื่อฟอร์ด แต่มันจะกระทืบหนูเนี่ย คือมันจะจีบปิ่นแล้วปิ่นก็เมียหนู โอ้ชีวิต
ลูกจะกระทืบแม่ทรพีเวลตันเหมือนไอเกล
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ช่วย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 เว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วมีแม่งห่วยป้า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 
มันไม่ได้
โอ้ยเรื่องบ้าอะไรไม่รู้วัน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 มันเกิดเรื่องอย่างนี้ทุกวัน
ความสัมพันธ์
ความไม่ไหลมันเกิดขึ้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอป้าป้าป้า
ฟอร์ดไม่น่ารักเหรอเธอ
ไม่ฟอร์ดมันกระทืบเขาแล้วก็บอกว่า
เธอแกล้งน้องก่อน
เขาไม่ได้ยิน
ไปแกล้งน้องก่อน
ไม่ได้แกล้งเลย
ปิ่นจะทำตามที่เราไปสิบปีน้องเอ้ย เอวเวลามันควงต่างกันเยอะ
เขาไม่ได้ยิน
พี่เห็นเราโอเคพี่ก็รู้สึกยินดีด้วย
ครับผม
จะเบ่งฟอร์ด
อ้าวคุณพ่อสวัสดีครับ
ไม่เบ่ง
คุณพ่อไม่ไม่อยู่กับคุณแม่แล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
ผมมาเล่นลูกกับน้องๆครับ
อ๋อ สวัสดีครับ รับไม่ได้กับยูอ่ะ
หนูก็รับไม่ได้
มึงออกไปจากตระกูลเลยนะ
ไม่ออก แล้วลุงดูไอเฟดิขนาดที่คนอื่นเขาปวดหัวดูมันจุบหัวกันดิ
โอ้
ดูไอเฟดิ
เฟมันทำใจแล้ว
เหาติดแล้วมั้ง
คือเธอเข้าข้างเข้าข้างลูกตัวเองอ่ะเธอปกป้องลูกตัวเองแต่เธอลืมนะใช่ไหมอ่ะเธอลืมเขาคนนี้ไปแล้วใช่ไหมอ่ะเธอกระทืบเขาอ่ะ
โอ้โห
คือแบบลูกกับเขาเธอเลือกลูกใช่ปะ
นั่นไง
ไม่ใช่เธอขับรถชนเขาป้องกันตัว
ความรุนแรงในครอบครัว ชอบว่ะ
เธอก็อยู่กับลูกเธอไปนั่นแหละเดี๋ยวสามร้อยเอ็มนี้เราถือเอง สามร้อยเอ็มนี้เรายึด เรายึดลุงหนูออกไม่ได้หรอกจากตระกูลเนี้ยถ้าเกิดหนูออกพ่อหนูไม่เหลือใครแล้วนะลุง
เออนี่ก็ถูกงั้นอยู่เป็นเพื่อนมันไปแล้วกัน
นั่นแหละถ้าหนูออกแล้วพ่อหนูจะอยู่กับใครไม่มีใครเลี้ยงพ่อแล้ว ปิ่น
เอ้ยอันนี้จะไปเล่นลูปกันต่อหรือเปล่า
นี่คือธุระที่ปิ่นว่าชิปปะ
ปิ่นแค่แวะมา
ปิ่นต้องเคลียร์กับแก๊งเลยเดี๋ยวนี้แก๊งกำลังงัดร้าน
ปิ่นปิ่นบอกว่าแวะมาแป๊บเดียวปิ่นฟอแก๊งมาทั้งอาทิตย์อยู่ตั้งแต่
ปิ่นบอกว่าธุระธุระของ
อยากกระทืบมึงที่
บอกว่าปิ่นไปหาผู้ชายแป๊บพี่ก็ไม่ว่าอะไรหรอก
ขอแค่ได้ตีกระบาลมึงมึงก็สุขใจ
มาสิไปหาเพื่อนหนูบอกพี่ทิ้งว่าหนูไปหาเพื่อนแป๊บ
พี่หนูขอแทรกนิดนึงครับ ครับ
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันครับหนู
โอเค
เล่นเทนนิสกับผู้ชายก่อนนะ
โอเค
อะไรนะ
เพื่อนไปดูกันมาไปดูกัน
เทนนิสผมไป training ก่อน
ไปกัน
แบบใหม่เนาะ
ไอเจพักผ่อนด้วยหลาน
ไหนอันยอง
เอาลุงคิดถึงลุง
เรามาคันไหนวะ
มาเจ
หนูมาคันไหนอ่ะ
พี่มินมินอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เจ คันนี้
นี่มา
หนูได้ยินแต่เสียงอ่ะ
เรื่องนั้นไง
มินมินไหนไหน
พี่ก็ว่างให้ปิดเลย
ใครวะ
พี่มินมินอยู่ไหนไหนไหน
โอเคปิ่นสวีทไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปละ
ไม่ไม่ได้สวีทครับ
ไม่พี่ไม่ได้อะไรเลย
ขอคิดก่อน
สตาร์ทรถสี่คนขับรถ
พี่โอเค พี่เข้าใจ
พี่อะไรอ่ะ
ไอ้ลูปหรือเปล่า ไอ้แก๊งกาก
เฮ้ยต้องไปเล่นกันเถอะไปตีลุงกันพูดนี้ได้ไงป้าพี่หนูฟอแก๊งจัดปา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 เราต้องไปงานร้านแล้ว
เราจะไปกับเพื่อนเปล่า
ไอ้พอสเราต้องไปกระทืบไอ้แก๊งกากนี่เว้ยแก
เราต้องเล่นกับเพื่อนไหม
โอ้โหนะ
น่าจะไม่มีรูปแล้วละน่าจะไม่มี
ระวังโดนแก๊งกากกระทืบนะคะ
อุ้ย
ก็เพิ่งเคยเจอเนี่ย
ไปด้วยเหรอ
เพิ่งเจอ
ขับลงน้ำ
พี่ไปอยู่ไหนวะ
ยูไปด้วยกันเปล่าเพื่ออะไรอะขับลงน้ำทำไมพี่มาดอก
ก็อยากรู้ว่ารถมันลอยน้ำได้ไหม
เฟ
พี่
ดูดิ
มากอกพี่มากอกไม่เล่นรูปเหรอพี่
มันไปที่ไหนก็จะตามไปกระทืบ
มันไม่มีใครมาแล้วจะให้มันไปเล่นหลุมงานร้านละ
โอเคครับโชคดีครับ
เธอแล้วแต่เธอเขาจำทุกการกระทำวันนี้
การทำอะไรเธอแค่
ไปเถอะพี่มาดอก ดูสิขนาดพี่มาดอกยังมากับเราได้ พี่ไฮอ่ะเขาไม่เห็นมาด้วยเลย
หมูแดงเหรอ คนนี้แฟนแฟนไอ้แก่โฮปปะเนี่ย
อ้าวอ้าว
อ้าว
หยอกหยอก
เธอ
ครับ
พี่ไฮไม่เห็นมาขับรถให้พี่
เอ้ย
ยูบ้างเลยอ่ะ
เล่นปะเนี่ยเล่นสุดดำไหมเล่นสุดดำก่อนไหม
เล่นดิเล่นดิ